วัสดีครับพี่ๆครับวันนี้ผมจะมา ติดตั้งไฟสปอตไลท์นะครับติดกับตัว ZONTES 368G คันนี้ของผมเลยนะครับก็ตัวไฟที่ผมได้มานะครับก็จะเป็นตัวของ MaXpeedingrods นะครับตัวนี้เลยนะครับก็ รถใครวะ <laughs> ขอไว้เลยฮะอยู่หน้าบ้านนะครับจะเสียงดังนิดหน่อย ก็ไฟที่ผมได้มานะครับจะเป็นของ MaXpeedingrods นะครับก็จะเป็นไฟสปอตไลท์ดวงเบ้อเริ่มเลยนะครับจะมีกำลังไฟอยู่ที่80 วัตต์นะครับขนาดดวงเนี่ย 3.5 นิ้วคือผมมองว่ารู้สึกว่ามันใหญ่พอดีกับรถผมแล้วมันทำให้ดูดุดันนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับให้ดูสเปคอีกทีหนึ่งนะครับนี่ครับ70 วัตต์นะครับกันน้ำ IP68 นะครับ Color Temperature 6000K ประมาณนี้ครับผม ฮึบมาเรามาดูข้างในว่ามีอะไรกันบ้างนะครับโชว์ ขออภัยนะครับข้างหลังนี้อาจจะรกนิดนึงนะครับพอดีถ่ายอยู่ตรงที่ลงจากรถที่บ้านเลยนะครับก็จะรกๆนิดนึงนะครับ พอเราเปิดมาปุ๊บอย่างแรกที่เราจะเจอเลยนะครับคือจะเป็นพวกคู่มือนะครับคู่มือต่างๆของไฟเนี่ยวิธีการติดตั้งสเปคอะไรต่างๆนะครับจริงๆไฟของเขาเนี่ยก็จะค่อนข้างมีหลายรุ่นนะครับมีหลายรุ่นหลายสเปคหลายแบบด้วยนะครับก็ส่วนตัวที่ผมได้มาก็จะเป็นตัว 3.5 นิ้วนะครับ70 วัตต์นั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไง ชุบ อย่างแรกก็จะเป็นนี้พวกอุปกรณ์น็อตนะครับแล้วก็อุปกรณ์ติดตั้งต่างๆนะครับอยู่ในชุดนี้พร้อมใช้เลยนะครับก็จะมีประแจที่ขันอะไรให้ประมาณนึงนะครับไม่ครบ ทุกอย่าง พวกแบบประแจอะไรอาจจะต้องใช้ของส่วนตัวนะครับประมาณนี้ครับ แล้วก็จะเป็น ต้นไข่วะ แล้วก็จะเป็นชุดสายไฟนะครับค่อนข้างใหญ่และยาวเหลือเฟือสำหรับมอเตอร์ไซค์มากนะครับในชุดก็จะมี นี่นะครับปลั๊กต่างๆนะครับผมมีรีเลย์ด้วยมีฟิวส์ tap ด้วยนะครับ ไม่แน่ใจเรียกฟิวส์ tap หรือมีฟิวส์ให้ครับมีฟิวส์ด้วยแล้วก็มีสวิตช์แบบสายนะครับไม่ใช่บลูทูธนะครับเป็นสวิตช์แบบสาย ซึ่งอันนี้จากที่ผมดูแล้วนะครับก็ไม่มีสาย ACC มาให้ก็จะเป็นการเชื่อมต่อแบบขั้วบวกขั้วลบเลยนะครับแล้วก็ต่อตรง กับสวิตช์เลยนะครับซึ่งจริงๆถ้าใครมีเวลานะครับหรือว่าชอบก็ไปสามารถต่อให้ช่างไฟนะครับต่อสาย ACC จากสายสวิตช์ของตัวนี้นะครับ ที่ทำงานจากรีเลย์เนี่ยเพิ่มได้เวลาเราต่อเนี่ยเราจะได้ต่อสาย ACC เนี่ยเข้ากับรถมันจะได้ทำงานก็ต่อเมื่อรถเราเปิดสวิตช์กุญแจหรือสตาร์ทรถนะครับมันก็จะถึงจะทำงานแต่ถ้าเกิดเราต่อตรงแบบเนี้ยใครมาเปิดสวิตช์เรานะครับก็จะสามารถติดได้ตลอดเลยนะครับไฟติดตลอดเลยต่อให้เราไม่สตาร์ทเครื่องไฟก็ยังติดได้นั่นเองนะครับก็ใครสะดวกก็ลองดูนะครับแต่ของผมเนี่ยจะต่อตรงมาเลยไม่เป็นไร ชุดสายไฟนะครับ ต่อมาพระเอกของเรานะครับมา นี่เลย โชว์นี่คือหน้าตาของเจ้าตัวไฟสปอตไลท์ของผมนั่นเองนะครับเห็นไหม ของเราคนเราสงสัยว่าทำไมเอ้ยข้างหนึ่งมันเป็นแบบนี้อีกข้างหนึ่งมันเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับเพราะว่าไอ้แบบเนี้ยคือแบบปกตินะครับแต่แบบเนี้ยมันจะเป็นที่ปิดเลนนั่นเองนะครับซึ่งที่ปิดเลนเนี่ยเขาจะแถมมาให้แต่ว่าผมก็เลยใส่ให้ดูนะครับว่าพอใส่แล้วหน้าตาเป็นยังไงนะครับแต่ตอนถ้าเกิดเราไม่ใส่ก็จะเป็นอย่างนี้ครับชิ้นเล็กๆนะครับแยกส่วนเล็กๆอย่างนี้เลยสามารถติดแล้วก็ถอดง่ายๆคือก็การปิดอย่างนี้ก็จะช่วยได้นะครับในกรณีที่เราแบบเฮ้ยเราไม่ได้ใช้งานนะครับแล้วเราไปขับลุยๆอย่างเงี้ยก็จะช่วยป้องกันได้หรือว่าป้องกันตำรวจได้ด้วยนะการที่เราปิดอย่างนี้นะครับป้องกันตำรวจจับนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราเปิดเนี่ยมันเป็นการพร้อมใช้งานบางทีมันผิดกฎหมายนะครับถ้าเราติดหลายดวงเกินที่กฎหมายกำหนดอะไรประมาณนั้นนะครับก็ดีๆผมชอบอีกอย่างมันดูดุด้วยนะครับเราไม่ได้เปิดใช้งานขับในเมืองเราก็ติดอย่างนี้ไปเลยนะครับแล้วก็จะมี daylight ตรงนี้เห็นไหม daylight time ด้วยเดี๋ยวแต่ว่าใช้งานเนี่ยเดี๋ยวผมไป test ให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับ ก็ในเซ็ตก็จะมีทั้งหมดแค่นี้เลยนะครับก็ เนี่ยผมถอดไฟเดิมออกแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะลองใส่ไฟตัวนี้ดูว่าเป็นยังไงแต่ตอนติดตั้งเนี่ยอาจจะไม่ได้ถ่ายแบบละเอียดมากนะครับเพราะว่าหนึ่งแล้วผมไม่ใช่ช่างผมกลัวว่าผมถ่ายอะไรไปโชว์แล้วกลัวมันจะผิดผิดถูกถูกแล้วกลัวว่าคนอื่นจะทำตามแล้วมันจะเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยไม่ถูกต้องอะไรนะก็เลยจะถ่ายให้ดูแบบคร่าวๆเท่านั้นเองนะครับก็ถ้าเกิดใครอยากรู้จริงๆเนี่ยว่าติดตั้งทั้งหมดยังไงเนี่ยก็ inbox มาสอบถามได้ปรึกษาได้นะครับแต่ขอออกตัวเลยว่าผมไม่ใช่ช่างนะแล้วผมแค่ทำรถของผมเองให้มันพอใช้ได้ประมาณนั้นนะครับก็ไปเราติดตั้งกันดูดีกว่าครับ
และก่อนที่เราจะติดตั้งใดๆนะครับ อย่างแรกที่เราควรจะทำก็คือการเช็คระบบไฟก่อนเลยนะครับ ว่าไฟติดปกติทุกจุดหรือไม่
อันนี้ปิดนะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ปึ๊บเดี๋ยวลองเปิดไฟดูกลัวแสบตานะฮะเดี๋ยวขอหันออกไปก่อน โอเค ต่อไปเราก็จะ ติดนะครับตัวโดยใช้เนี่ย พวกลูกยางแล้วก็น็อตพวกนี้นะครับในการติดกับไฟสปอตไลท์แล้วก็เอามาติดกับ ตัวนี้กันเพื่อจะได้วัดระยะสายนะครับแล้วก็ลอง test ระยะดูว่าเป็นยังไงครับ ก็ติดไว้แบบคร่าวๆก่อนนะครับครับเนื่องจากว่าสายไฟเนี่ยมันยาวมากเลยถ้าผมยังไม่อยากตัดนะครับแล้วก็จริงๆแล้วตัวเดิมเนี่ยของตัวที่ครอบแบตนะครับมันจะมีอันนี้อยู่ แล้วพอผมม้วนสายไฟทั้งหมดเนี่ยมันได้พอๆกับอันนี้เลยผมก็เลยเอาอันนี้ออกแล้วก็เอาอันนี้ รัดแทนที่รัดแบตนะครับรัดแทนก็โอเคก็เลยยัดไว้ตรงนี้ได้นะครับก็ไม่อยากตัดสายไฟนะครับแต่ใครอยากตัดก็ตัดได้นะครับแต่ผมไม่อยากตัดก็เลยทำไว้อย่างนี้โอเคอยู่ครับเพราะว่าช่องเนี่ยมันว่างเยอะมาก ก็ประมาณนี้โอเคแล้วก็เดี๋ยวที่เหลือเนี่ยเราก็จะ ขันน็อตให้แน่นกันแล้วก็เดี๋ยวลองเทสกันดูครับ ฮะตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ การติดตั้งแล้วก็จัดสายไฟต่างๆเรียบร้อยหมดแล้วเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปลอง test กันดูนะครับว่าขับในช่วงเวลากลางคืนเนี่ยแสงมันเป็นยังไงบ้างนะครับเทียบกับไฟเดิมๆของรถนะครับแล้วก็เทียบกับว่าไฟมันสว่างพอไหมสำหรับกลางคืนอะไรประมาณนี้เดี๋ยวเราลองไป test กันดูในที่ที่มืดๆเลยของจังหวัดพังงานะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับผมหล่อมากเลยเห็นไหมชอบสุดยอดครับ
และตอนนี้เราก็อยู่กันในหนึ่งในสถานที่ที่หลอนที่สุดในภาคใต้ ล้อเล่นนะครับผมตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่เขานางหงส์นะครับ แล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะครับในเรื่องของเสียงนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ เราก็อัดกันมาปกตินะครับ แต่กลับมาบ้านเอาเสียงไม่อัดเฉย หรือว่าจะมีพลังงานบางอย่าง แฮ่ไม่ใช่นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาเทสนะครับไฟสปอตไลท์นะครับ การใช้งานจริงที่เขานางหงส์นะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าสถานที่ที่เรามากันวันนี้นะครับ บอกเลยว่ามืดสุดๆ แทบจะไม่มีไฟส่องสว่างมาให้เราได้เห็นกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมขอพูดในส่วนของโหมดไฟ Daylight ก่อนเลย คือเป็นโหมดที่ผมชอบมากๆนะครับ เพราะว่ามันทำให้รถผมนะดูเท่ดูดีขึ้นเยอะเลยนะครับ แล้วก็ไฟ Daylight นะครับ ก็จะมี 2 สีด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นสีส้มแล้วก็สีขาวนะครับ ก็สามารถเลือกใช้ตามความชอบได้เลยนะครับ หรือว่าจะเปิดไฟ Daylight คู่กับไฟสปอตไลท์ในเวลาเดียวกันเลยก็ได้นะครับ แล้วก็นี่นะครับคือสภาพของการเปิดไฟสปอตไลท์จริงๆนะครับ สว่างตาแทบแตกหงายหลังกันเลยทีเดียวครับ สว่างมากๆ ก่อนอื่นนะครับ ผมอยากจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะครับ ว่าไฟที่มี cut off กับไฟที่เป็นแบบฟุ้งนะครับ แตกต่างกันอย่างไรนะครับ อย่างตอนนี้นะครับ รถด้านขวานะครับจะติดไฟแบบมี cut off โดยมีกำลังไฟนะครับอยู่ที่ 70-80 วัตต์พอๆกันนะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่าไฟที่มี cut off เนี่ยจะสว่างมากในจุดจุดหนึ่งนะครับ แต่พอเลยบริเวณ cut off ออกไปเนี่ยก็จะมืดนั่นเองนะครับ ส่วนไฟแบบฟุ้งเนี่ยจุดกลางนะครับอาจจะสว่างไม่เท่าไฟที่มี cut off นะครับ แต่ว่าจะได้ความสว่างที่แบบฟุ้งกระจาย วิสัยทัศน์จะเห็นมากกว่านั่นเองนะครับ ก็ลองใช้ให้เลือกตามความเหมาะสมนะครับ ตามสถานการณ์ต่างๆกันดูครับผม
เราก็กำลังเดินทางกลับนะครับ โดยที่ไม่ได้เปิดไฟนะครับ ประมาณนี้ ถ้าเราเปิดไฟมันก็จะนี่ประมาณนี้เลยเห็นไหมฮะ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเปิดไฟ นะ มืดมากนะครับ ถ้าเราเปิดก็จะปึ้งอย่างนี้เลย
แล้วก็สำหรับใครนะครับที่อยากได้แสงสีเหลืองหรือแสงสีอื่นๆนะครับ ก็เขาจะมีตัวเขาเรียกว่าอุปกรณ์เสริมมาให้นะครับ จะเป็นที่ครอบเลนตรงนี้นะครับ ก็ที่ผมได้มาจะเป็นสีเหลือง แต่เขาก็จะมีสีขาวแล้วก็จะมีลายต่างๆด้วยเดี๋ยวผมจะแปะภาพไว้ให้ว่าเขามีแบบไหนนะครับ ก็ไว้เป็นตัวเลือกนะ ผมก็ใช้สีเหลืองแล้วก็ผมจะติดไว้อย่างนี้เลยนะครับ ตอนไม่ใส่มันก็สวยดีแล้วก็จะเปิดไฟปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้ไฟสปอตไลท์เห็นไหมจะเป็นอย่างนี้เลย ส่วนสีเนี่ยตอนติดแล้วเนี่ยมันจะเป็นสีเหลืองประมาณไหนก็เดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวผมถ่าย before after ให้ดูครับผมมา
ตอนที่เราใส่นะครับ แสงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บน่ะเห็นไหมแสงก็จะมีความสีเหลือง ขึ้นมา ปุ๊บ
เรียบร้อยแล้วครับการใช้งานเจ้าตัวไฟสปอตไลท์คู่นี้นะครับ maxpeedingrods ตัวนี้เนี่ยกับระยะเวลาประมาณ 1 เดือนนะครับ สังเกตได้จากที่รถที่ผมมีของแต่งอะไรเพิ่มขึ้นมากมายนะครับ ก็ไป test มาแล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวสรุปให้ฟังว่าเป็นยังไง ก่อนอื่นนะครับ เรามาทำความรู้จักก่อนนะครับ ตัวนี้คือไฟสปอตไลท์ maxpeedingrods นะครับก็จริงๆเนี่ยตัวของไฟเนี่ยมันจะมีหลายแบบมากเลยนะครับจะมีแบบเหลี่ยมแบบกลมนะครับ สีดำด้าน สีดำเงา แล้วก็มีแบบไฟ RGB อะไรพวกนี้ด้วยนะครับ แต่ตัวที่ผมได้มานะครับจะเป็นแบบขนาด 3.5 นิ้วนะครับ รูปร่างหน้าตาจะเป็นแบบกลมสีดำด้านนะครับ ก็ดูเลยว่าขนาดอะไรต่างๆเนี่ยเหมาะกับรถผมมากนะครับ มีความหล่อความดุดันอะไรต่างๆเนี่ยเท่เท่มากๆ ชอบมากๆตรงนี้นะครับ แล้วก็ไฟของตัวนี้นะครับ ลูกเล่นเขาจะน้อยนิดหนึ่งนะครับเขาจะมีไฟแค่เปิดกับปิดนะครับ ก็จะเป็นแบบสีขาวกับปิดเลยนะครับ ในกรณีที่เราเปิดกับปิดนะตัวหมายถึงตัวไฟหลักนะครับ แต่ถ้าเกิดตัว Daylight นะครับก็จะมีสีเหลืองสีส้มประมาณนี้ครับ สีส้มสีขาวนะครับสองแบบนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนได้ง่าย ๆนะครับผม ลูกเล่นอะไรเขาน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นผมมองว่าไฟตัวนี้เหมาะกับการเป็นไฟสปอตไลท์ดวงที่ 2 ของใครหลาย ๆ คนนะครับ หรือโดยเฉพาะเนี่ยของผมเลยนะครับเนี่ย ZONTES 368G เนี่ยที่มีไฟสปอตไลท์เดิมอยู่แล้วนะครับ มีลูกเล่นมีต่างๆ มากมาย มีไฟเหลืองมีไฟกระพริบต่างๆเนี่ยมีอยู่แล้ว แล้วก็การที่เราซื้อไฟตัวนี้มาติดเพิ่มเป็นคู่ที่2เนี่ยเหมาะมากๆ เพราะว่ามันใช้เฉพาะทางเลย อย่างผมเนี่ยผมชอบมากในกรณีที่เข้าไปในป่า หรือว่าไปสถานที่ที่มันมืดมากๆนะครับ แล้วเราเปิดปึ้งเนี่ยโอ้โหสว่างมาก เพื่อนร่วมทริปเราขับตามหลังนี่คือสบายเลยนะครับ แต่ในกรณีที่ถ้าเราใช้ไฟที่มี cut off เนี่ยมันอาจจะสว่างแค่จุดจุดนั้นนะครับ แต่ไฟที่แบบฟุ้งเนี่ยมันจะสว่างแบบกระจายทำให้เราเห็นเนี่ยวง วิสัยทัศน์เนี่ยเห็นมากขึ้นเท่านั้นเองแล้วก็ความสว่างเนี่ยผมว่าแบบโอ้โหเหลือเฟือมากๆนะครับ ผมชอบมากๆ ก็สรุปแล้วนะครับ ใครที่กำลังมองหาไฟสปอตไลท์อยู่นะครับ หรือว่าสนใจตัวนี้นะ ผมแนะนำว่ามองเป็นไฟสปอตไลท์คู่ที่2นะครับหรือไม่ก็ถ้าใครต้องการที่เอาไปใช้เฉพาะเจาะจงโดยเฉพาะเลยเข้าป่าล้วนๆเนี่ยตัวนี้เหมาะมากแต่ถ้าเกิดต้องการจะมาใช้ในชีวิตประจำวันด้วย เปิดในเมืองด้วย ไม่ได้เลยนะครับ ตัวนี้ไม่ได้เลย ไม่ได้เด็ดขาดนะครับเพราะไฟมันแบบกระจายนะครับ มันจะแยงตาคนอื่นแน่นอนนะครับ แล้วก็อีกอย่างที่ผมชอบนะก็คือตัวนี้เลยที่ปิดไฟสปอตไลท์นะครับมันจะเป็นพลาสติกนะครับ เราสามารถเปิดออกถอดออกถอดใส่ได้เราสามารถถอดออกหรือว่าใส่คืนไปได้ง่ายๆเลยนะอย่างผมเนี่ยตอนที่ผมไม่ใช้หรือว่าขับรถแล้วแบบไม่น่าจะได้ใช้เนี่ยผมก็ติดไว้นะครับการเศษหินเศษแมลงอะไรต่างๆไปโดนไฟเสียหายได้นะครับ ก็รวมๆก็ประมาณนี้นะชอบนะ ใครที่สนใจก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ แล้วก็ของร้าน maxpeedingrods เนี่ยลองไปซื้อลองไปใช้บริการกันดูนะครับผมว่าไม่ผิดหวังซื้อมาติดตั้งเองได้ไม่ยากมากนะครับ ผมก็ใครที่สนใจอะไรแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็ใครอยากรู้อะไรเกี่ยวกับรถคันนี้เพิ่มเติมเนี่ยถามมาได้เลยผมพร้อมรีวิวให้นะครับ ก็ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ